เจ็ด เรื่องควรระวังเมื่อได้มาเยือนแดนแฟชั่นประเทศฝรั่งเศส คำพังเพยเก่าแก่ได้ว่าไว้เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามแม้จะเป็นคำเตือนของคนโบราณแต่ก็ยังสามารถประยุกต์ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย ปัจจุบันการคมนาคมทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศได้พัฒนาจนอาจเรียกได้ว่าเป็นโลกไร้พรมแดนการท่องเที่ยวต่างแดนจึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป อย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวที่มาเยือนสถานที่แปลกใหม่ควรศึกษาความรู้พื้นฐานของสถานที่ที่ต้องการไป ช่อง Patourlogy จึงต้องการนำเสนอเรื่องต่างๆที่นักท่องเที่ยวควรระวังเมื่อมาเยือนประเทศฝรั่งเศส เนื่องจากชาวเมืองน้ำหอมขึ้นชื่อเรื่องมารยาทที่เคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นการกินการต้อนรับขับสู้หรือแม้แต่การพบปะสังสรรค์หากว่าใครกำลังวางแผนท่องเที่ยวฝรั่งเศสในวันหยุดต้องห้ามพลาดเรื่องเด็ดๆที่เราเลือกสรรซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเราจะมาดูไปพร้อมๆกัน หนึ่ง ห้ามลืมทักทายผู้คน แม้ว่าประเทศไทยจะขึ้นชื่อว่าสยามเมืองยิ้มเพราะความเป็นมิตรของผู้คนแต่จู่ๆหากเราเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วทักทายพนักงานที่เป็นคนแปลกหน้าเชื่อว่าคนไทยด้วยกันคงทำตัวไม่ถูกกับความเป็นกันเองที่แสดงออกมา ทว่าในประเทศฝรั่งเศสกลับเป็นไปในทางตรงข้ามชาวฝรั่งเศสต่างทักทายกันและกันเสมอไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือไม่ก็ตาม ซึ่งการทักทายภาษาฝรั่งเศสนั้นง่ายดายมาก หากเป็นช่วงเวลาเช้าจนถึงบ่ายเราสามารถพูดได้ว่า Bonjour ซึ่งมีความหมายว่าสวัสดีและหลังจากพระอาทิตย์ตกดินเป็นใต้เราสามารถทักทายผู้คนได้ว่า Bonsoir ที่แปลตรงตัวว่าสวัสดีตอนเย็น สอง ห้ามลืมบอกลา เช่นเดียวกับการทักทายยามพบหน้าคำบอกลาก็เป็นสิ่งจำเป็นในบทสนทนาประจำวันของชาวฝรั่งเศส นักท่องเที่ยวจึงควรเรียนรู้คำอำลาเอาไว้เพื่อไม่ให้คนท้องถิ่นตำหนิได้ว่าเราจบบทสนทนาห้วนๆคำบอกลาที่ใช้บ่อยในภาษาฝรั่งเศสคือ Au revoir ที่แปลตรงตัวว่าแล้วพบกันใหม่ แต่หากว่าคุณแน่ใจว่าจะได้พบฝ่ายตรงข้ามอีกครั้งแน่นอนแล้วคุณสามารถระบุช่วงเวลาลงไปในคำอำลาได้เช่นกันตัวอย่างเช่น Au revoir à demain ที่มีความหมายว่าแล้วพบกันวันพรุ่งนี้หรือ Au revoir à la semaine prochaine ที่แปลว่าแล้วพบกันอาทิตย์หน้า สาม อย่าคาดหวังการบริการที่รวดเร็ว ชาวฝรั่งเศสขึ้นชื่อเรื่องจิตวิญญาณศิลปเลือนทุกสิ่งที่พวกเขาสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นงานศิลป์ชิ้นเอกหรือกาเฟโอเลกาแฟน้ำมันสลมุนก็ต้องชงอย่างพิถีพิถันตามร้านที่ให้บริการด้านต่างๆโดยเฉพาะร้านอาหารคาเฟ่หรือแม้แต่ร้านของหวานเมนูต่างๆมักถูกทำขึ้นจานต่อจานจะไม่มีการทำเตรียมไว้ล่วงหน้า ดังนั้นหากต้องการบริการที่ดีที่สุดจากชาวฝรั่งเศสแนะนำให้รอจนกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยและมั่นใจได้เลยว่าการบริการของชาวฝรั่งเศสที่ได้ชื่อว่าเป็นบริกรที่ดีที่สุดในโลกจะคุ้มค่าการรอคอยอย่างแน่นอน สี่ ห้ามโบกมือเรียกบริกรในร้านอาหาร หลายคนอาจคุ้นเคยกับการโบกมือเรียกพนักงานมารับออเดอร์ตามร้านอาหารต่างๆทว่าหากคุณอยู่ในร้านอาหารฝรั่งเศสสักแห่งการโบกมือเรียกบริกรถือเป็นการเสียมารยาทขั้นร้ายแรงปกติแล้วบริกรฝรั่งเศสจะได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าบริกรคนแนะนำอาหารหรือซอมเมลิเย่ผู้เชี่ยวชาญด้านไวน์แต่ละร้านจะมีบริกรเชี่ยวชาญเฉพาะด้านประจำจุดต่างๆ ดังนั้นหากคุณได้ที่นั่งในร้านอาหารแล้วสิ่งเดียวที่คุณทำได้คือรอคอยพร้อมดื่มด่ำบรรยากาศความหรูหราและเมื่อถึงเวลาบริกรจะเข้ามาแนะนำรายการอาหารและเครื่องดื่มที่โต๊ะคุณด้วยตัวเอง ห้า อย่าคาดหวังว่าร้านรวงต่างๆจะเปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปัจจุบันประเทศไทยและอีกหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีร้านต่างๆที่ให้บริการตลอดวันไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตหรือแม้แต่ร้านสตรีททว่าเมื่อมาเยือนดินแดน slow life อย่างฝรั่งเศสแล้วจงอย่าได้คาดหวังว่าร้านรวงต่างๆจะเปิดพร้อมต้อนรับตลอดเวลา หก ห้ามแบ่งอาหารในจานกับผู้อื่นหลายคนคงเคยบ่นว่าคอร์สอาหารฝรั่งเศสมักเสิร์ฟในปริมาณน้อยไม่พอกินทว่าแท้จริงแล้วอาหารแต่ละจานในคอร์สถูกปรุงแต่งโดยเชฟที่คิดคำนวณมาอย่างดี ดังนั้นการแชร์อาหารในจานกับบุคคลอื่นจึงถือเป็นการเสียมารยาทและสบประมาทพ่อครัวเป็นที่สุดนักท่องเที่ยวที่ต้องการชิมอาหารฝรั่งเศสแบบครบรสจึงควรระวังมารยาทในจุดนี้ให้ดีเพื่อไม่ให้เชฟที่ตั้งใจปรุงอาหารต้องเสียความรู้สึกเมื่อได้เห็น เจ็ด อย่าลืมโทรศัพท์มือถือและของมีค่าไว้ในที่สาธารณะ แม้ว่าฝรั่งเศสจะเป็นประเทศที่คุณภาพชีวิตผู้คนจัดอยู่ในเกณฑ์ดีทว่าเมืองน้ำหอมก็ยังประสบปัญหาผู้ลี้ภัยความยากจนรวมถึงอาชญากรรมทุกหย่อมย่านักท่องเที่ยวจึงต้องระวังข้าวของมีค่าตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวและจุดที่มีผู้คนพลุกพล่านอย่างรถไฟใต้ดินหรือห้างสรรพสินค้ามิเช่นนั้นการโดนชิงทรัพย์หรือล้วงกระเป๋าอาจทำให้ทริปท่องเที่ยวกร่อยได้ เป็นอย่างไรกันบ้างกับข้อควรระวังเมื่อมาเยือนประเทศฝรั่งเศสหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับใครก็ตามที่ต้องการเดินทางไปยังดินแดนแสนโรแมนติกใจกลางยุโรปตะวันตกไม่มาก็น้อยและหากใครไม่อยากพลาดสาระดีๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมแปลกใหม่อย่าลืมติดตามเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Patourlogy ดอท คอม นอกจากเกร็ดความรู้ต่างๆที่น่าสนใจทางเรายังมีบริการจัดทริปท่องเที่ยวในฝันให้กับคุณและคนที่คุณรัก หากต้องการสัมผัสประสบการณ์สุดวิเศษในต่างแดนแล้วละก็ติดต่อเราได้ในที่อยู่เว็บไซต์เบอร์โทรศัพท์และอีเมลเพื่อให้การท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ